วิปัสสนากรรมฐานเขากระโดดเราควบคุมอยู่บน น้องโลกาเขาก็ไป ใส่บาตรมา พี่น้องน้องโลกามา ไปมาเราไปใส่บาตรร่วมกันอยู่เขากระโดด นะเพิ่นว่าเพิ่นได้ไปกิน ลูกชิ้นทอดโอ้จะเป็นบุญหลายเป็นว่าท่านพระ ทอดให้กินว่าท่าน นี่ละลูกศิษย์พระครูสุนทร ทอด ลูกชิ้นไปทอดให้โยมโอ้จะเป็นบุญหลายมาเลยพระเทศให้กินว่าท่าน ทางเขาก็โดด นะแล้วพระครูสุนทรเป็นผู้ที่ควบคุมอยู่ทางเขาก็โดด เป็นพระที่มีคุณภาพอีกรูปหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ เก่ง ได้หลายภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาอังกฤษเก่งอังกฤษก็เก่ง บาลีก็เก่งได้ฮอดมหาไม่ได้เป็นทั้งมหาเป็นทั้งด็อกเตอร์ เก่งบาลีก็เก่ง ฉะนั้นถือว่าเป็นบุคลากร ของมจรที่มีคุณภาพ อีกรูปหนึ่งอายุไม่เยอะ น้ำหนัก90กว่ามาตลาดถามว่าเรื่องเนี่ย ลดแล้วเหลืออยู่90กว่าว่าตรงนั้น นะ เรากับเป็นอีกรูปหนึ่งที่มีคุณภาพในจังหวัดบุรีรัมย์อายุ40กว่าปี40กว่าปีนั่น อายุว่าหลาย แต่ว่ามีสติมีปัญญาล้นได้ป่ะ ล้นจนเหลือแล้ว นี่คือบุคลากรที่มีคุณภาพอีกรูปหนึ่ง ในจังหวัดบุรีรัมย์ นะสอนลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งโยมก็ไปเรียนอยู่นั่นเนี่ย โยมจบครูก็หลายที่ไปเรียนอยู่มจรโยมก็หลาย พระภิกษุสามเณรมากมาย นะ ฉะนั้นนี่คือบุคคลที่มีคุณภาพ นะฉะนั้นเราฟังธรรมด้วยความเคารพ อาตมาปฏิเทศ ด้วยเวลาที่พอสมควร เพราะว่าด็อกเตอร์ นางโยนีเทศก็ออก เป็นตู้พระไตรปิฎก นั่งอยู่กลางตู้พระไตรปิฎก ฉะนั้นวันนี้ยกหัวข้อธรรมะขึ้นง่ายๆนะสันติพุทธาจานายนะปิตานะปีทังวา อันตเกนาทิปันนัสสะ ใจความว่า บุคคลใดก็ตามเมื่อความตาย มาครอบงำแล้วเนี่ย ไม่มีญาติพี่น้อง สามารถที่จะตามทันได้ว่า บิดาก็ช่วยไม่ได้มารดาก็ช่วยไม่ได้ พี่น้องก็ช่วยไม่ได้ ญาติพี่น้องก็ช่วยไม่ได้อันนี้ก็คือเมื่อความตายมาถึงแล้วเนี่ยไม่มีใคร ที่จะช่วยเราได้ บ่มีผู้ใดซอยได้เลยผู้ใดมีหมู่ก็ตามมีลูกหลายก็ตาม ลูกเป็นโลก็ซอยบ่ได้พี่น้องซอยบ่ได้มีเงินมีทองมากมาย ปล่อยเหลือบ่ได้นะ เมื่อความตายมาถึง แม้แต่หมอก็ยังตาย นะเมื่อความตายมาถึงไม่มีใคร ที่จะช่วยได้ ฉะนั้นเมื่อไม่มีใครที่จะช่วยได้แล้วนะ เราไม่ประมาทในชีวิตพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัส ครั้งสุดท้ายกับพระภิกษุสงฆ์ว่า หันตทานิภิกขเวไว้อาตมาสังขารปมาเตนะสัมปเททะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นะสังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงอย่าประมาท นะจงรีบทำประโยชน์ของตนและประโยชน์คนอื่นให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทกันอันนี้พระเจ้าบอกว่า สร้างไว้ได้ ในวาระสุดท้ายก่อนที่ดับขันธ์ปรินิพพาน สร้างไว้ได้ว่า บ่ให้ประมาท นะธรรมทั้งหมดทั้งปวง 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อมาเหลือ3ประการก็คือศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิและปัญญาย่อลงมาแล้วเหลืออยู่ความไม่ประมาท นี่คือคำของพระเจ้าของพระเจ้านี่ 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อลงมาแล้ว เหลือสามก็คือศีลสมาธิปัญญา จากสามย่อลงมาเหลือหนึ่งก็คือความไม่ประมาทสุดท้ายนะ บ่ให้ประมาทในชีวิต นะถ้าประมาทในชีวิต ประมาทไปในประมาทในความเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย ยังหนุ่มยังสาวอยู่บ่ตายง่ายหรอก นะ ยังเพลิดเพลินสนุกสนานเที่ยว หมอลำอยู่ใจไปอยู่นั่นกองแห่อยู่ใจไปอยู่นั่นสนุกเพลิดเพลิน ไปทุกคนทุกแห่งมาเจ้าของยังเป็นหนุ่มเป็นสาว นี่คือเป็นบุคคลที่ประมาท นะความตายไม่ได้เลือกวัยหนุ่มตายสาวตายเด็กก็ตาย นะอันนี้คือประมาทในวัยประมาทในความไม่มีโรค ประมาทในความไม่มีโรคไม่มีโรคก็ตาย ธรรมดาย่างไปเนี่ยซื่อๆเนี่ยนะ อยู่อำเภอสตึกเนี่ย อำเภอสตึก อยู่ตำบลสตึกอำเภอสตึกเนี่ยจะจำว่าผิดนะ ไปกับเมียเนี่ย ไปหาเก็บผักกระเดา เก็บไปยังเก็บไปขาย เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกโอ้ชีวิตของครอบครัวมันยากเด้อบ่มีอยู่บ่มีกิน นะต้องหา ปากกัดตีนถีบ ขึ้นต้นสะเดาก็ถีบมันถีบงามัน ถีบไปถีบมาเจ้าของเบินตกต้นกระเดา ตายโคโลเลยเร็วเลยนะ หาเลี้ยงครอบครัวมันลำบากอยู่ได้บ่เป็นธรรมดามีครอบมีครัว นี่คือความตายไม่ต้อง มีพยาธิความเจ็บไข้ ก็ตายได้ถ้ามีความประมาท ฉะนั้นไม่ประมาทในชีวิต อย่าหลงในชีวิต ชีวิตเป็นของที่ไม่แน่พระเจ้าบอกว่า โลกธรรมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่มีใครที่จะหลีกหนีโลกธรรมไปได้ โลกธรรมคืออย่าง โลกธรรมคือมียศเสื่อมยศหมดละ มีลาภเสื่อมลาภโลกธรรม มีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทานะ อันนี้ก็เตือนทุกคนต้องเจอโลกธรรมทั้งแปดประการ อย่าประมาทมียศก็เสื่อมยศได้ อย่าคิดว่าตนเองมียศแล้วลืมยศลืมอำนาจ นะใครว่าอะไรก็ไม่ได้ ติดคุกเมียมามากมาย ดูในข่าวคราวโทรทัศน์รัฐมนตรีก็ตาม นะบางครั้งทำความผิด เอาผิดย้อนหลังก็มีมากมาย แม้แต่ประธานาธิบดีเนี่ยอยู่ประเทศนอกก็เห็นติดคุกมามากมาย อันนี้ก็คืออย่ามียศอย่าไปหลงยศมียศก็เสื่อมยศ มี ลาภก็เสื่อมลาภ โดยเฉพาะอย่าไปหลงว่าตนเองมีเงินมีทองมากมาย นะใครว่าอะไรก็ไม่ได้เอาเงินเป็นใหญ่ มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภเสื่อมหมดละอยู่ไม่ได้หรอก นะอายุก็เสื่อมอายุ อายุไม่ยืนเท่าไหร่ นะ นายพันไทย แท้เตียน50 กว่าปี เมื่อวานเผาที่ บ้านเขื่อนก็50 กว่าปี50 ปีพอดี ชีวิตมันไม่แน่นอนนี่คือถึงว่าความไม่แน่นอน มีอายุก็เสื่อมอายุ เสื่อมหมายถึงว่าความเสีย เสื่อมก็คือความเสีย นะเสื่อมสลายชีวิตของคนเราเป็นของที่ไม่นอนก็ เราก็หมดไปเรื่อยๆอย่าประมาทในชีวิตมีสุขแล้วก็ต้องมีทุกข์เป็นของธรรมดา ทุกคนมีทุกข์ นะไม่มีใครไม่มีทุกข์ทุกข์มีกี่อย่างเรียกว่าทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสความทุกข์สัพเพสังขารานิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมานัตตา นะทุกข์เพราะความไม่แน่นอนอนิจจัง เกิดมาแล้วในเบื้องต้น นะมีความเปลี่ยนสลายไปในที่สุดเราก็เกิดความทุกข์ จากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวจากหนุ่มสาวก็แก่ชราอันนี้ก็ทำให้เราเกิดทุกข์ นะทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลง นะบางคนต้องแต่เสริมไปแต่งนะเพื่อตนเองจะได้ไม่ทุกข์แต่ว่ามันก็ปิดบังไม่ได้ นะอันนี้ก็ทุกข์เพราะความไม่แน่นอน สัพเพสังขาราทุกขาสังขารก็ทำให้เกิดทุกข์ นะสังขารนั้นเกิดทุกข์อย่างไรมีมากมายโรคภัยไข้เจ็บในสังขารทุกขขันธ์มันมีมากมายความทุกข์แต่ละคนมีโรคอาตมาก็มีโรคด็อกเตอร์นี่ก็มีโรคมีปัญญามากแต่ก็ยังมีโรคอยู่ หมอก็นัดด็อกเตอร์ว่าหมอนัดไว้ที่ 27 หรือว่า 28 หมอนัดมา แต่มาก็นัดแต่ว่ายังไม่ได้ไป อีกนัดหลายปีแล้วนะ จากนั้นก็นี่คือทุกคนก็มีโรคประจำสังขารมีโรค นะสัพเพธรรมนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนในที่นี้ก็หมายถึงว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่เป็นสังขาร นะที่มีชีวิตครองหรือไม่มีวิญญาณครองก็ตามทุกอย่างเป็นอนัตตา นะสลายไป ในที่สุด มันเป็นของที่ไม่แน่นอนนี่คือเราจะประมาทในชีวิตนะสุดท้ายคือไม่ประมาทในการทำคุณงามความดี นะการทำคุณงามความดีเราไม่ประมาทว่า เราทำมามากบางคนว่าเราทำมามากแล้วความดีทำมาจนขนาดนี้แล้ว นะแล้วก็ในที่สุดก็บอกว่าเลิกทำละทำมามาก เหตุมาโดนเย็นเฮาละเท่าเฮ็ดแล้วว่า มีหลายในก็ได้เคยได้ยินเหมือนกัน ทำมามากแล้วนี่คือประมาทใน คุณงามความดีในบุญกุศล นะฉะนั้นเราไม่ประมาทในชีวิตคุณงามความดีเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อความตายมาถึง เราไม่สามารถ ที่ จะ บังคับหรือว่าไม่สามารถที่จะต้านทานเอาไว้ได้ มีอย่างเดียวต่อไปก็คือเราเตรียมตัวที่จะตายอย่างไรจึงจะมีความสุขนี่สำคัญ ตายอย่างไรจึงจะมีความสุข ตายแบบไหนมีความสุขนี่สำคัญนะ ก็คือเตรียมตัวที่จะเดินทางทุกคนตายแน่นอนนะ รู้ว่าเราตายอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน นะแต่ว่าทำอย่างไรเราจะตาย อย่างมีความสุข ก็คือต้องเตรียมตัวตาย บางคนก่อนที่จะตายมีความเสียดาย นะเสียดายอะไรบ้าง ที่ คุณหมอก็ได้ ถามคนใกล้จะตายหมอถาม นะหมอถามคนที่ใกล้จะตายแล้วก็บันทึกไว้เลยว่าคนไหนใกล้จะตายแล้วหมอจะถามทุกคนแล้วก็บันทึกเอาไว้เลยว่า เสียดายอะไรบ้าง นะที่แต่ก่อนอยากจะทำแล้วไม่ได้ทำมีความเสียดาย นะถามคนป่วยก่อนที่จะตายตายแน่นอนอยู่พวกที่มือตายร้องมือตาย ก็เลยถามมา เสียดายอย่างแน่ว่ากัน แต่ก่อนเคยเสียดายอะไรบ้างที่อยากจะทำ แต่ไม่ได้ทำ ถามคนใกล้จะตาย คนใกล้จะตาย เป็นแสน นะไม่ใช่เป็นแสนมันต้องเลย นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาได้ทำการ เขาเรียกว่า ทำการสอบถามทั่วโลกนะอันนี้เป็นข้อมูลนะสอบถามกันทั่วโลกแล้วเขาก็เอามาบันทึก นะบันทึก ของคนใกล้จะตายว่า ต้องการอะไรบ้างเสียดายอะไรบ้างอยากทำอะไรบ้างเขาบันทึกไว้ทั่วโลกไม่ใช่ในประเทศไทยประเทศนอกเลยเขาบันทึกเอาไว้ นะแล้วก็คล้ายกันหมดเลย นะสิ่งที่คล้ายกันหมดก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ประการที่คนใกล้จะตายเนี่ย มีความต้องการใกล้เคียงกัน ส่วนมากเขาจะเอาเรื่องที่สำคัญ มาบันทึกเอาไว้ ใกล้กันประการที่หนึ่งใช่ไหม เสียดาย ที่ทำงานหนัก จนเกินไป ประการที่หนึ่งทั่วโลกนะ เสียดายที่ทำงานหนักจนเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับตนเอง ในที่สุดเกิดเจ็บป่วยแล้วก็ รักษาไม่หาย เสียดายย้อนหลังเราทำงานหนักจนเกินไป ทำงานหนักให้กับครอบครัว ต่อสู้ชีวิตจนไม่มีเวลาที่จะพักผ่อน ไม่มีเวลาที่จะไปหาหมอไม่มีเวลาที่จะ ทำคุณงามความดี มีแต่เวลาให้กับครอบครัวเข้า ไร่อ้อยไร่มัน ทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้กับตัวเอง จนในที่เกิดเจ็บป่วยมาส่งโรงพยาบาล หมดเยียวยาหมดหนทางที่จะรักษาเพราะว่าไม่ได้ไปตรวจร่างกาย โรค เป็นโรคที่รักษาไม่หาย ในที่สุด นะก็เลยบอกว่าเสียดายที่ทำงานหนักจนเกินไป อันนี้ระวังไว้เด้อบ่ได้เฮ็ดงานหนักจนเกินไป บ่มีเวลาทำบุญกับวัดกับว่าบ่มีเวลาซอย มีแต่เวลาเข้าป่าอ้อยอย่างเดียวเข้าป่ามันอย่างเดียว เช้าก็อยู่ในป่าอ้อยป่ามัน วันศีลวันพระก็บ่ได้เงินบ่ได้สน บาตรก็บ่เคยใส่เหล้าก็บ่เคยขาด ระวังไว้ ฉะนั้น คนใกล้จะตายจะเสียดายย้อนหลังบอกว่า เสียดายที่ทำงานหนักจนเกินไป นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เสียดาย ที่